แสงไฟในงานอลังการดีจริงๆ แถมมังกรก็สวยมาก และนี่คืออีกร้านที่เราโปรดปราน ร้านขนมยุค 90 มีแต่ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย เพโซชอบล่าเถียว แต่พ่อแม่ไม่ชอบกินมัน เลยซื้อมาเยอะหน่อย ต่อด้วยการยิงปืน เดี๋ยวเพโซจะเล็งขวดน้ำ เอ้าไม่โดน อันนี้เดี๋ยวเพโซจะยิงคิตตี้ให้ดูนะ อ้าวล้มไปแล้ว เพโซเก่งไหม 15 นัด เพโซยิงล้มไปตั้ง2 นัดนะทุกคน ได้น้ำส้มมา2 ขวด คุ้มไหมเนี่ย อีกร้านหนึ่งไมโลโรงเรียน อันนี้แม่พัดก็กินอีกแล้ว พ่อกับแม่บอกว่าสมัยเรียนร้านแบบนี้ดังมาก และนี่คือไอติมโบราณ หมุนไปหมุนมาเพโซได้มา3 แท่ง สามสีกินอร่อยชื่นใจเลยครับ ดึกแล้วง่วงมากเดี๋ยวเพโซกลับบ้านก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ